โอเคครับเป็นไงครับ หลังจากศรีรัตน์แข่งครบแล้วรอบแรก รอบรองและรอบชิงเป็นไงครับ มั่นใจแค่ไหนครับ
เอ่ออย่างอื่นก็ต้องขอบคุณเด็กๆนะครับ ที่ทำตามเต็มที่ตามแผนที่ที่วางไว้นะครับทีนี้รอบชิงเราก็ต้องไปโฟกัส อีกทีนะครับ เราต้องดูสภาพเรื่องเด็กบาดเจ็บด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ ทุกแมตช์นะครับศรีรัตน์เต็มร้อยแน่นอนครับพร้อมที่จะขึ้น เอส หนึ่ง แน่นอนครับผม
อ่าแล้วคิดว่าจะผ่านรอบรองไปได้ไหมครับ เพราะว่าถ้ารอบรองแพ้เนี่ย มันจะต้องไปลุ้นตัวไปสุดท้ายรอบ ชิงที่สาม
ยังไงก็ต้องผ่านครับเพราะผมมั่นใจอยู่แล้วว่าเด็กผมมีศักยภาพพอที่จะขึ้น เอส หนึ่ง
เจอทีมอะไรครับ รอบรอง
เอ่อน่าจะเจอไพบึงครับ
ไพบึงเป็นไงครับบอลไพบึง
บอลไพบึงเราเราก็มองว่าเขาเขาก็มีส่วนดีของเขานะครับแต่เราก็มีส่วนดีของเรานะครับทีนี้เราก็จะเล่นตามในแบบของเรานะครับเราไม่ไม่สนใจทีมแล้วเราจะสนใจระบบและ แบบของเราครับ
ครับอาอยากให้พูดคอมเมนต์ถึงการจัดทัวร์นาเมนต์รอบนี้ ซึ่งปีนี้นะเป็นปีที่สามและมี เอส สอง แล้วรู้สึกยังไงครับ แล้วก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอะไรบ้างครับ
ครับอย่างอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ที่สนับสนุนให้มี ลีกนี้ขึ้นมาครับซึ่งผมมองว่าทั้ง เอส หนึ่ง เอส สอง ซึ่ง เอส สอง ที่ทำขึ้นมาผมมองว่ามันมันดีกับเด็กๆนะครับเด็กๆได้มีพื้นที่ในการเล่นได้มีพื้นที่ในการโชว์ตัวนะครับซึ่งอีกอย่างนึงคือมีไลฟ์ไลฟ์สดทั่วประเทศด้วยนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นโอกาสดีของเด็กๆบ้านเราศรีสะเกษนะครับก็อยากให้มีแบบนี้ไปไปตลอดครับผม